สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้นะครับทุกคนผมเดินทางออกจากบาบ้าแคมป์เรียบร้อยแล้วนะครับกำลังเดินทางไปที่ไร่อุไรชานะครับทุกคน พร้อมแล้วเดินทางไปครับ ตอนนี้นะครับทุกคนขึ้นไม่ได้นะ เหมือนตรงนู้นนะครับ มันชันไปนิดนึงนะครับรถเรากำลังไม่ถึงนะก็เลยขึ้นไม่ได้ครับ หรือต้อง ขนของลงบางส่วนก่อนแล้วก็ลองขึ้นอีกทีดูนะทุกคน ก็เดี๋ยว มาลองเอาของลงนะครับ ลองดูว่าจะขึ้นได้ปะ ตอนนี้นะครับเราโหลดของ ที่คิดว่ามันหนักออกแล้วนะฮะ เดี๋ยวยังไงลองมาดูอีกทีนะครับรอรถว่างๆก่อนเพราะว่าทางชันแล้วก็รถวิ่งตลอดเลยนะครับ มาเดี๋ยวลองดูอีกครั้งนะครับถ้าไม่ได้ก็คงต้องเปลี่ยนที่นะครับทุกคน โอเค ก็สรุปเปลี่ยนลานแคมป์นะครับทุกคนแบบทำดีที่สุดแล้วนะครับทำได้แค่นี้จริงๆนะทั้งเอาของลงแล้วก็ลองส่งอีกรอบนะหลายๆรอบแหละแต่แล้วก็ไม่ได้จริงๆนะครับกำลังเครื่องไม่ไหวจริงๆนะครับก็เลยต้องเปลี่ยนที่นะครับทุกคน เลยทางอีกแล้วนะครับทุกคน ทางเข้าอยู่นี่นะ นี่นะครับ PV Camping ของเรานะครับ
左です。
สวัสดีครับ อันนี้ค่าบริการคนเท่าไหร่ครับ
300 บาทต่อคน
300 บาทอ๋อ
ใช่
รวมไฟใช้ด้วยใช่ไหมครับ
มีใช่ค่ะ
อ๋อ ตอนนี้ก็ตั้งแคมป์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ สรุปเรามากันที่ PV Camping นะครับ อยู่ที่สระบุรีนะครับทุกคน มาถึงเย็นเช่นเคยนะครับ เพราะว่ามัวแต่ไป พยายามที่จะขึ้นเขายายเที่ยงให้ได้นะ แล้วก็วนหาดูร้านแคมป์แถวนั้นก็เต็มหมดเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็มีว่างร้านเป็นร้านของมุสลิมนะครับ ซึ่งเขาห้ามมีเนื้อหมู ห้ามดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะครับ แล้วเราก็มีหมูไปด้วยนะ เราก็เลย ตัดสินใจไม่พักที่นั่นนะครับ ทุกคน ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นที่นี่นะครับ จริงๆที่นี่เราก็มีแผนที่จะมาอยู่แล้วนะ แต่ว่าเป็นแผนของทริปหน้านะครับ ก็เลยตัดสินใจมาที่นี่แทนนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาหุงข้าวทิ้งไว้นะครับ ก็เมนูของเราวันนี้นะครับ ก็จะทำเป็นข้าวผัดกิมจิหมู3ชั้นหั่นสไลด์นะครับ ลืมเอากระเทียมมานะครับคลิปนี้ พริก เม็ดหนึ่งครับ ก็เดี๋ยวมาใส่หมู3ชั้นที่ เหลือจาก เมื่อวานนะ ใช้กิมจิของอันนี้นะครับ เราใส่ข้าวลงไปเลยนะครับทุกคน ปรุงรสนิดนึงครับ เดี๋ยวมาปรุงรสนิดนึงนะครับ นิดนึงนะครับ เดี๋ยวใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ลงไปด้วยนะครับ ก็จะมากินข้าวผัดของเรากันนะฮะ เยอะมากเลยนะ อิ่มมากเลยนะ น้องแมวมาเล่นด้วยนะ กินปลาไหม นี่มี นี่มีปลาอยู่ นึกขึ้นได้นะครับทุกคนว่าซื้อไว้ตั้งแต่ที่ไปแดนสนธยานะครับ พอดีเลยน้องแมวมาพอดีนะ ก็เดี๋ยวเอาให้น้องแมวกินนะครับ มามา นี่ไงแป๊บนึงแป๊บนึงลูก เลย ห้องน้ำที่นี่มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะครับ สวัสดีตอนเช้านะครับทุกคน บรรยากาศเช้านี้ที่นี่ดีมากเลยนะครับ อุณหภูมิ 22-23 องศานะครับ ลมพัดตลอดเลยนะ ลมแรงมากเลยนะ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มกาแฟซองใหม่กันเลยนะครับ ลมแรงมากเลยนะครับทุกคน ชาดีครับ ที่บังแดดเราหลุดนะครับ ก็เดี๋ยวพอดีเลยนะ เดี๋ยวเราเก็บ ที่บังแดดกันเลยนะครับ เพราะว่าลมก็แรงด้วยเหมือนกัน วันนี้รู้สึกพับสวยกว่าทุกวันนะ ก็เก็บที่บังแดดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวมานั่งกินกาแฟให้สบายใจนะครับ ตอนนี้นะครับทุกคนเราออกจากลาน PV Camping แล้วนะครับ ก็สำหรับที่นี่ค่าบริการคนละ 300 บาทนะครับ ห้องน้ำสะอาดและก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะฮะแล้วสำหรับใครไม่มีเต็นท์ก็สามารถเช่าเต็นท์ได้นะครับ รู้สึกว่าน่าจะหลังละ 500 นะครับ แล้วก็เสียค่าหัวคนละ 300 บาทนะครับ ก็สะดวกสำหรับคนที่ไม่ได้เต็นท์มากางเองนะครับ โอเคเลยนะ อากาศดีนะครับ และสำหรับทริปนี้นะครับ ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ทุกคน พบกันใหม่ทริปหน้าครับ บ๊ายบายครับ